บ้านเงียบสงบที่มีเพียงแค่ฉันเท่านั้น นั่นเป็นกรณีปกติอะนะ แต่วันนี้ฉันมีอีกคนอยู่ในบ้านด้วย เพราะบางสิ่งที่ฉันทำไม่กี่นาทีก่อนหน้านี้ ใช่แล้ว มันคือการมีอยู่ของเธอคนนี้ ชื่อของเธอคือมิซึฮะ คาวาอิ โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนั่นเองนะครับผม วันนี้นะครับเรามาอยู่เกมเกมนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เล่าเรื่องราวต่อจากนี้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะซับค่อนข้างที่จะ เอ่อให้ดูอะไรมากไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับใครที่อยากเล่นตัวเกมนี้โดยทั้งทวิตเอ่อเล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองเป็นไฟล์ เอ พี เค เนาะนั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มีชื่อว่า เอ่อ Toraware shojjo นั่นเองนะครับผม เป็นเกมที่มีขนาดไฟล์ประมาณ สามสิบกว่าเมกนั่นเองนะครับผมในเกมนี้เนาะนั่นเองนะครับผม ซึ่งใครสนใจเล่นตัวเกมนี้เนาะที่ Twitter ไม่ที่ Discord นั่นเองนะครับ เกมที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่าเราเนี่ยได้พาหญิงสาวคนนี้มาอยู่ด้วยที่บ้านนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็น่าจะเดากันได้ใช่ไหมจากสีหน้าของเธอนะว่าเธอรู้สึกยังไงนั่นเองนะครับผม ซึ่งผมอาจจะให้ดูรายละเอียดโดยรวมของตัวเกมไม่ได้นั่นเองนะครับผมอ่ะผมจะอธิบายสั้นๆแล้วกันเนาะ ตัวเกมนี้เป็นเกมที่เรา เออพาสาวไปที่บ้านเราก็จะมีอะไรกับเธอนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งจะมีหลอดด้านซ้ายอยู่สองหลอดไอ้หลอดสีชมพูตรงนี้มันก็จะเป็นด้านของหลอดเอ่อความต้องการของเธอว่าเป็นหลอดความรักของเธอความความต้องการทาง H นั่นเองนะครับผมยิ่งสูงสุดเนี่ยแปลว่าเธอก็ยิ่งมีความต้องการมากขึ้นนั่นเองนะครับหลอดสีเขียวเนี่ยคือเป็นหลอดด้านความอดทนนั่นเองนะครับถ้ามันถึงศูนย์เนี่ยเธอก็จะไม่มีความอดอดทนนั่นเองนะครับเธอก็อาจจะช็อกไปเลยหรือไม่ก็อาจจะทำเอ่อหลบหนีไปหรือยังไงอันนี้ไม่แน่ใจนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็มีหลอดความรักกับหลอดความอดทนนั่นเองนะครับประมาณนั้น ซึ่งตัวเกมนี้ไม่มี save นั่นเองครับเป็นเกมที่เออเหมือนแบบกด new game เล่นมาปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มเล่นเลยนี่เองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งตัวเกมนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าด้านของ PC จะเป็นภาษาญี่ปุ่นแบบนี้เนาะนั่นเองนะครับผมส่วนใครเล่นบนมือถือเนี่ยจะเป็นจะเป็นภาษาสเปนเนาะเพราะคนที่เขา port ลงเออเป็น เอ พี เค เนี่ยเป็นคุณคีนนั่นเองนะซึ่งคุณคีนเขาทำเป็นเอ่อภาษาสเปนนั่นเองนะครับผมก็คือก็จะเป็นภาษาสเปนเนาะนะครับผมแต่ว่าตัวเกมนี้ไม่ต้องใช้ภาษาอะไรมากนั่นเองนะครับภาษาจะมีได้แค่เอ่อด้านตรงนี้ที่เป็นเนื้อเรื่องแล้วก็ choice บาง choice นั่นเองนะครับมันจะมี choice สองรอบเนาะ choice ด้านแรกก็คือตอนที่เรามีอะไรกับเธอไปเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกว่าเราจะปล่อยนอกหรือปล่อยในอะไรอย่างนี้นั่นเองครับผมแต่ choice ตอนหลังเนี่ยพอเราทำกิจกรรมกับเธอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมี choice ให้เลือกต่อว่าเราจะ เอ่อเล่นกิจกรรมต่อไปไหมหรือว่าจะจบวันนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าจบวันนี้ปุ๊บเนี่ยเกมก็จะจบทันทีไม่ได้มีไปต่อนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นเป็นเกมแนว gameplay ให้ทำแค่วันนี้วันเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านขวาก็จะเป็นด้านของ item เนาะสามารถใช้ เอ่อ มัดมือได้หรือไม่ก็ใช้ผ้าปิดตาหรือว่าไม่ใช้ขวดเสน่ห์อะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ ถอดตรงตรงนี้ก็แล้วแต่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับก็ลองเล่นดูด้วยกันเกมนี้เล่นไม่ยากครับไม่ต้องใช้ศัพท์ศัพท์อะไรมากเองก็สามารถจิ้มตัวละครนางได้เพื่อเป็นการจับส่วนนู้นส่วนนี้หรือว่าถอดส่วนส่วนนี้นั่นเองนะครับผมเกมแนวจิ้มคลิปซะมากกว่านั่นเองนะครับผมก็ประมาณนั้นไม่ได้มีอะไรมากเกมนี้ภาษาก็ไม่ได้หนักอะไรนั่นเองนะครับผมก็ลองแบบเล่นได้สำหรับเกมนี้หากใครจะเล่นเนาะแล้วขอเตือนไว้ก่อนนะเกมนี้เล่นเพื่อความสนุกนะครับผมอย่านำไปลอกเลียนแบบนำไปปฏิบัติตามแล้วกันนั่นเองนะครับผมเพราะตัวเกมนี้ก็ที่จะมีเนื้อหาค่อนข้างจะรุนแรงนิดนึงนั่นเองนะครับแนะนำให้เล่นเพื่อความสุขเท่านั้นอย่านำไปลอกเลียนแบบแล้วกันนั่นเองนะครับผมผมแค่โฟกัสแค่เล่นแค่ภายในเกมนั่นเองนะครับผมพฤติกรรมในเกมนี้มันเกี่ยวกับเนื้อหาที่แบบว่า เอออย่างที่ผู้ชมพอจะเดากันได้นั่นเองนะครับผมกับตรงนี้นั่นเองนะครับก็เล่นแค่ความสุขเนาะอย่าไปลอกเลียนแบบแล้วกันนั่นเองนะครับผมอยู่แค่ในเกมเล่นแค่สนุกในเกมนะครับและส่วนฉากเฮดก็จะมีด้านของเสียงภาคภาษาญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับมีเสียงกวงกังงุงอะไรแบบนี้บ้างด้วยนั่นเองนะครับผมมีเสียงนางเอกด้วยนั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองเอาไปเล่นดูได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เนาะโอเคใครชอบวิดีโอนี้ไงก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป